สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับเพื่อนๆชาวราศีมังกร ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะคะทุกๆท่านที่กดติดตามช่อง Saruta Payakorn และขอบคุณนะคะทุกๆคอมเมนต์ทำให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรนะคะ ซึ่งเป็นดวงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ โดยคำทำนายนี้นะคะจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีมังกรเท่านั้น การดูดวงครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีมังกร ก็จะขอเน้นเฉพาะดาวดวงใหญ่ๆนะคะ ที่จะมีการเคลื่อนย้ายนั่นก็คือดาวเสาร์ ดาวพฤหัส และดาวพระราหู ส่วนดาวที่เคลื่อนย้ายดวงเล็กๆนะคะ จะทำคลิปไว้เป็นรายเดือนในทุกๆเดือนอยู่แล้ว ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ เริ่มต้นนะคะในวันที่ ห้า พฤษภาคมนะคะ ดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีมังกรกำลังจะย้ายเข้าสู่ราศีกุม ย้ายกลับนะคะเข้าบ้านของตัวเองเป็นครั้งแรกในรอบ สิบแปด ปี มีมาตรฐานนะคะเป็นเกษตราธิบดี เมื่อดาวพระราหูโคจรอยู่ในภพการเงิน จึงส่งผลนะคะให้ชาวราศีมังกรทั้งหลาย คุณจะมีความมั่งคั่ง มีความร่ำรวยกันเลยนะคะในช่วงนี้ ก็นับจากวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยาวๆนะคะ ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นเวลาหนึ่งปีครึ่งนะคะ ที่ชาวราศีมังกร จะมีการเปลี่ยนแปลง จะได้ยกระดับฐานะความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น ถ้าหากอาชีพในปัจจุบันของคุณที่ทำอยู่มีความมั่นคงอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นนะคะ ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไร แต่สิ่งที่อยากจะแนะนำให้ทำก็คือการหารายได้เพิ่ม ก็จะยิ่งทำให้คุณเกิดความมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้น แต่หากใครที่คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำมาในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาไม่ดีขึ้นเลย ก็อาจจะถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะต้องเปลี่ยนวิธีในการหาเงิน คุณจะต้องเปลี่ยนอาชีพแล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนการเงินย้ายเข้ามาเป็นเกษตราธิบดี ก็ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เปลี่ยนแปลงยกระดับฐานะความเป็นอยู่ เพราะว่าพระราหูเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลง เมื่อย้ายเข้ามาอยู่ในตำแหน่งการเงิน ก็จะทำให้ดวงการเงินของคุณนะคะ ถึงคราวที่จะต้องเปลี่ยนไป เรียกได้ว่าหลายคนจะได้เปลี่ยนแปลงอาชีพ มีวิธีหาเงินใหม่ๆ บางคนนะคะก็อาจจะเกิดไอเดียสร้างสรรค์ในการหาเงินหาทอง และหนึ่งปีครึ่งจากนี้ไปนะคะ จะเป็นจังหวะที่เจ้าชะตามีโอกาสที่เงินทองโชคลาภจะหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวคุณอย่างมากมาย และในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพฤหัสนะคะ ดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ ก็กำลังจะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนในภพอริ เรียกได้ว่ามันก็จะมีทั้งจุดที่ดีและไม่ดี ตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ คนที่ทำงานประจำเป็นลูกน้องก็มีโอกาสที่จะผิดใจกันกับผู้ใหญ่ หรือบางครั้งเจ้านายอาจจะไม่สนับสนุนช่วยเหลือคุณนะคะ อย่างที่ควรจะเป็น และสิ่งที่ควรจะระวังปัญหาก็คือในเรื่องของความใจอ่อนของคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินทองหรือว่าให้ไปช่วยค้ำประกัน ช่วงนี้เลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงนะคะ และช่วงนี้นะคะ ใครที่มีแผนเดินทางไกลไปต่างประเทศ ก็มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาติดขัด มีปัญหาเกี่ยวกับการเดินทางได้ และมาถึงดาวดวงสุดท้ายนะคะ ที่จะย้ายในครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือดาวเสาร์ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมังกรนะคะ ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม กำลังจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนในภพสหัชชะ เรียกได้ว่าจะเป็นจุดที่เกื้อหนุนวาสนาของคุณเป็นอย่างมาก ช่วงนี้ชาวราศีมังกรจะมีความโชคดีจากสังคม และต่อจากนี้ไปถือว่าดวงดาวจะหนุนนำให้คุณจะต้องเดินทางจะต้องติดต่อพบเจอผู้คนมากขึ้น เจ้าชะตาเองนะคะก็จะต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต อะไรที่ไม่เคยทำไม่เคยลองก็จะต้องกล้ามากขึ้น ใครที่คิดอยากจะลองค้าขายอยากจะลองทำธุรกิจ เรียกได้ว่ามีโอกาสนะคะที่จะโดดเด่นเฮงปัง อาจจะช่วยทำให้คุณมีเงินทองมีโชคลาภเข้ามา และบางครั้งการที่ได้ไปพบเจอผู้คนมากมาย ก็อาจจะมีโอกาสโชคดีจะได้มีคอนเน็กชันใหม่ๆ จนทำให้คุณสามารถสร้างธุรกิจได้ ดังนั้นใครที่กำลังมองหาลู่ทางขยับขยาย อยากจะสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่มากขึ้น คุณก็จะต้องทดลองทำในสิ่งใหม่ๆบ้าง จากการโคจรนะคะที่สัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องของดาวตีเทพทั้งสามดวง คือดาวพฤหัส ดาวพระราหู และดาวเสาร์ ก็จะเป็นสิ่งที่จะผลักดันนะคะ ให้ชะตาชีวิตของชาวราศีมังกรในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จะเป็นปีแห่งความร่ำรวยมั่งคั่ง มีความมั่นคงทางการเงิน และจะดีที่สุดนะคะในรอบ สิบแปด ปีของคุณเลยก็ว่าได้ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชะตาในครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีมังกร และฝากติดตามดวงรายเดือนนะคะ ในทุกๆเดือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังและฝากกดติดตามให้ด้วย จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ จะกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้ก็จะขอบคุณมากๆ